สวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆนานาสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังคงมีสินค้านะครับผมมารีวิวมาอัปเดตให้กับพี่ๆนานาสายบันเทิงของเราได้รับชมกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็พามาชมเป็นชุดแยกแต่งเสียงนะครับผมคอร์ส EQ นะฮะเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับผมแบรนด์ Micro teh นะตัวนี้ก็มีสินค้าพร้อมจำหน่ายพร้อมส่งนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัว EQ 2ชั้นนะครับผมตัวนี้ ของ Micro teh นะครับตัวล่างจะเป็น1ชั้นนะครับ นี่สินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับคอร์ส3ทาง 2 ทางนะครับผม ในคลิปนี้ก็มี power amp ราคาถูกราคาประหยัดเข้ามาอีกหนึ่งแท่นนะฮะ Jumper XL 800นะครับผมเอาไปขับมอนิเตอร์กลางแหลม 12 นิ้วข้างละ 2 นะครับผม สำหรับ jumper นะครับสภาพสีสวยเดิมๆใช้งานได้ปกตินะครับผมสำหรับ power amp ราคาถูกราคาประหยัดนะครับผมก็มีเข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งแท่นนะ power แท่นนี้เปิดราคาไว้ที่ 1,900 บาทนะครับเอาไปที่ 1,900 บาทนะครับผมราคานี้สุดคุ้มนะฮะ ขับ 12 นิ้วได้ข้างละ 2 นะกลางแหลมมอนิเตอร์ได้นะครับผมEQ นะครับผม ตัวชั้นเดียวนะครับสินค้าใหม่มือหนึ่งนะตัวนี้ 1,550 นะครับ สองชั้น 1,850 บาทนะครับสินค้าใหม่มือหนึ่งนะ คอร์ส2ทาง 1,450 นะครับคอร์ส3ทาง 1,550 บาทนะครับ ราคาสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับผม power amp เป็นมือ2นะ 1,900 บาทนะครับผม พาชมด้านหลังของตัว power นะครับ มีพัดลมระบายความร้อนอยู่ 2 ตัวเลยนะฮะ jumper แท่นนี้นะครับสัญญาณ Input จะมีทั้งแบบ jack phone และก็ XLR นะครับตัวนี้ก็เป็น speakon ไปที่ลำโพงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่ นะท่านใดหาใช้งานนะครับผมอุปกรณ์แยกแต่งเสียงนะครับ เดี๋ยวลอง test การใช้งานให้ดูนะครับผมระหว่างคอร์ส3ทางแล้วก็ตัว EQ นะสินค้าใหม่มือหนึ่งของ Micro teh นะครับแล้วก็ตัว Power Amp Jumper XL 800นะครับผมตัวนี้ต่อเฉพาะกลางแหลมนะฮะ เดี๋ยวลองปรับเสียงให้ดูนะฮะ ตัวนี้ย่านความถี่ของกลางแหลมนะครับผม เดี๋ยวลองปรับให้ดูนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมถ้ามี EQ เข้าไปเสริมนะฮะ ย่านความถี่มันก็จะปรับได้ละเอียดมากขึ้นนะครับผมเอาตัวนี้เอาไปเสริม cross นะครับสำหรับ EQ นะใช้คู่กับ cross ดีที่สุดนะครับผม มี cross อย่างเดียวเสียงจะ ไม่ละเอียดพอนะครับจำเป็นต้องมีตัว EQ เข้าไปเสริมนะครับผมการใช้งานก็ประมาณนี้น้ำเสียงก็ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ต่อเฉพาะกลางแหลมนะครับ Power Jumper XL 800 ตัวนี้ขับกลางแหลม 12 นิ้วข้างละ 2 ได้สบายนะครับผมราคา 1,900 บาทนะ ตัวนี้ 1,850 นะสินค้าใหม่ตัวนี้ 1,550 นะครับผมเดี๋ยวไปดูชุด 1 ชั้นกับคอร์ส2ทางนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ สไลด์สั้น 1 ชั้น และก็ตัวคอร์ส2ทางนะครับเดี๋ยวลองฟังดูน้ำเสียงกันครับผม ตัวนี้ปรับย่านความถี่ได้เลยนะครับผม ก็ถือว่าเสียงดีนะครับผมชุดนี้นะฮะสลับคอร์ส2ทางแล้วก็ตัวสไลด์ชันนะครับผมเอาไปเสริมกันนะครับพี่ๆนะท่านใดหาใช้งานนะครับ ตัว 1 ชั้น EQ นะครับผม1,550 บาทนะครับ คอร์ส2ทาง 1,450 นะครับ Power ก็ 1,900 บาทเอาไปขับกลางแหลมได้เลย 12 นิ้วข้างละ2สำหรับพี่ๆนะท่านใดสนใจสินค้าตัวไหนก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม เอ็น STudio เอ็นซาวระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า 0653364269สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ